คุณเกียงครับ แล้วหญ้าเทียมกับหญ้าจริงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
หญ้าเทียมกับหญ้าจริงนะครับที่แตกต่างกันเลยอย่างแรกนี่คือสิ่งเทียมกับสิ่งของจริงเนาะหญ้าเทียมไม่เหมือนหญ้าจริงอ่าต้องบอกอย่างนี้เลย คือมันก็จะมีเรื่องของการอาอายุการใช้งานที่ แตกต่างกันอยู่แล้ว โดยหญ้าเทียมเนี่ยอายุการใช้งานก็จะอยู่ช่วงของ ห้าถึงแปด ปี ในรุ่นที่ดีนะครับ แต่ส่วนหญ้าจริงเนี่ยอายุการใช้งานของเขาเนี่ยแทบจะ อ่ามันปูหญ้าคือแน่นอนอยู่แล้วมันปูได้นานอยู่แล้ว แต่ว่าการดูแลบำรุงรักษา การใส่ปุ๋ยรดน้ำเนี่ยคุณต้องมานั่งคำนวณคำนึงถึงว่ามันใช้น้ำไปเท่าไหร่นู่นนี่เราไม่ต้องเสียค่ารดน้ำไง ก็คือปูครั้งเดียวปุ๊บ maintenance แทบจะเป็นศูนย์เลย แต่ว่าก็จะมีทีมช่างของ Playgrass เนี่ยครับเข้าไปเรื่องของงาน maintenance ให้ นั้นเวลาลูกบ้านเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหญ้าจริงหญ้าเทียมนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ได้เลยครับผม ส่วนเรื่องราคาเนี่ยมันก็จะต่างกันอย่างหญ้าจริงเนี่ยก็จะต่างจากหญ้าเทียมเนี่ยประมาณ ห้า เท่านะครับนี่คือข้อแตกต่าง แล้วก็ข้อสุดท้ายเลย หญ้าจริงครับผมยังไงจะก็บอกลูกค้าเสมอว่าหญ้าจริงอะสวยเสมอ แต่มันจะดูแลยากนะ เรื่องของโรคภัยหญ้าเรื่องของการ มาบำรุงรักษาเนี่ยคุณต้องนั่งตัดตลอด มานั่งตัดแต่ละเดือนแต่ละเดือนถ้าเราขี้เกียจตัดนะครับ จ้างหญ้าเทียมนะครับ ผมว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดของงานติดตั้งหญ้าเทียมแหละครับผมครับ
ครับ